เราไปโลกาน้ำไผลูก
โครงการนำเพิ่น
จ้างบ่
โดย
อืม
มื้ออื่นเพิ่นไปเผาก้ามื้ออื่น
โดยเพิ่นจ้างเท่าใดน่ะเดี๋ยวอยู่พี่
จักมาเพิ่นเลย อันนี้สิไปเผาอยู่นา
บ่นะ จ้างเท่าใด
ไปดำนา
รับน้ารับจ้าง
โดย
ไม่เงี้ย
โอ้วันเท่าใดเพิ่นให้อะเนาะ
แปดสิบ
แปดสิบโอ้
เอาไม่ได้ก็ขนาด
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางเฮาก็ได้เดินทางเข้ามาหาทาง อ่าครอบครัวน้องหลาน้อยเพิ่นเนาะ โดยก็คือเฮาก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็โอ้ยเป็นเวลาหลายมื้อหลายวันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็พอดีมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสเนาะก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวอ่าถามข่าวทางน้องหลาน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือมา อ่ะนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ มาฮอดเจาะถึงเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาถามอ่าทาง น้องเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ๊ะเอโอ้สบายดีโอ้ยสบายดีอ่าเฮ็ดอะไรนี่อ้ามีหยังนี่เปื้อนแท้นี่
สบายดี
ฮะ
ไม่ลกกา
โอ้ไปทกก้าบ่
เลย
แม่ได้ใช้แม่ก็ไปบ่
ไป บ่อนสวนยางกับเจ้า
โอ้แม่ได้ไปสวนยาง
เลย
อืมน้องมะนาวได้ใช้ลูกก็ไปบ่นี่กะ
มาไหม
หึ
ไปสวนยาง
ไปไปชนยา
ไปสวนยางเจ้าก็เฮ็ดเวียกบ่เจ้าก็
บริเหตุ
อืมอ้าวเจ้าคือบ่เฮ็ด
น้อย
เฮ็ด
ยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่เออโดยโดยโดย เป็นไงน้องน้องหลาน้อยไปโลกาน้ำไผลูก
โครงการนำเพิ่น
จ้างบ่
โดย
มื้ออื่นเพิ่นไปเผาก้ามื้ออื่น
อืม โดยเพิ่นจ้างเท่าใดน่ะเดี๋ยวอยู่พี่
จักมาเพิ่นเลย อันนี้สิไปเผาอยู่นา
บ่นะ จ้างเท่าใด
ไปดำนา
รับน้ารับจ้าง
โดย
ไม่เงี้ย
โอ้วันเท่าใดเพิ่นให้อะเนาะ
แปดสิบ
แปดสิบโอ้
เอาไม่ได้ก็ขนาด
ก็คืออันเลิกแล้วบ่
ยัง
ยังอ้าวยังสิไปอยู่บ่น้องล่ะ
โดย
โอ้เพิ่นบ่ว่าหยังบ่ซะ
บ่ ขอเพิ่นมา
อืม โดยโดยโดยวันแปดสิบเนาะเข้าอันน่ะไปเฮ็ดเวียกจักโมงแล้วก็เลิกจักโมงเนาะ
ประมาณอันนั้นพู้นแหละประมาณสี่โมงครึ่งแล้วก็ห้าโมง
อื
ไปดำๆนะ
มดูวันแปดสิบเนาะอยู่พี่เนาะ
เออ
โอ้ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ช่วยกันหาเงินหาคำเนาะ เอ้าเป็นจั่งใดลงมานอนรูปแล้วบ่
โดย
โอ้นอนจักคนอยู่พี่น่ะแม่ น้องหลานน้อยค่ะ นอนเทิง
นอนเทิง
โอ้อ้าวเรามานอนดนแล้วบ่
โอ้ยคนลงนอนแต่ยังบ่ได้มีผ้า
โอ้ไผสะเอาผ้ามาให้นี่แม่
บ่าวไปจังบ่าวเวียงบ่าวเพียง
อืมเพิ่นซื้อผ้ามาให้บ่
เวียง แต่บ่าวยังผมที่ที่ออกทองทอง
โอ้โดยโดย
เตียงทอง
บ่แม่นน่าจะเป็นบาซิดเนาะ
อืม เดิน
อืมเพิ่นได้ซื้อผ้ามาให้
ไปที่บ่าว
แล้วก็บ่าวบ่าวตัวหัวโล้นน่ะนะ
บ่
มันเตี้ยเอา
ฮะ
คนเตี้ยๆคนอ้วนๆอะไร
บ่คำบ่
โดย
เออเพิ่นมานำกันบ่
โดย
เดิน
เออโดยโดยโดย ก็คือปัจจุบันนี้ก็ได้ลงมานอนอยู่พี่แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
แต่มุ่งแล้วแต่ยังบ่ทันใส่งานนี่นี่ยังเถิงนี่ก็เพิ่งลงมานอน
โอ
เพราะย่านผ้าอันย่านมันหลังคาปลิว
้ อยู่เทิงนะแม่
เด้อ
มันอีหยังหลังกะสีเปิดบ่
ก็ย่านมันเปิดแล้วมันโดนแหละ
อื
ตั้งแต่ได้ปีละ
มโดยโดย มันหัวบ่แม่อยู่เทิงหรือว่าใดๆ
หัว
โอ
บนบ่หัวก็ยับไปแล้วตัวใดมันหัวก็ยับหนี
้ อืมแต่ว่าลงมานอนอยู่พี่บ่ได้หัวบ่
บ่
ก็มีแต่มันอยากอันนั้นในนี่เนาะโอ
เลยเลย้
โดยโดยโดย
ก็สิหาหญ้ามาใส่อยู่
ซื้อเอาบ่แม่หยาน่ะ
ก็ว่าสิซื้อแล้วเพิ่นเอามาให้ที่หาไพ่นี่เด้
ไผเท่าใดหยาน่ะ
ไพ่เจ็ดพัน
เออ
เนี่ยนี่บ่มีแล้วเนี่ยนี่นะ
บ่มีบ่
เลยก็สิหาแพย่างแล้วมาใส่
อืม
หาแพย่างเอามาใส่
บ่แม่นเสียงสังกะสีเปิดบ่นี่แม่
เลยเพิ่นลุก
อืม เสียงบึ้นๆเนาะ
เลย
<laughs> โดยโอ้ <laughs> ก็คือแม่เลิกเวียกแล้วบ่แม่มานี่
ยังก็จะไปนำ
โอ้ได้ โอ้ โดย
ก็จะไปนำว่ามีแขกมาก็เลยว่านั่นนะก็ไปวังโมงบ่ายโมงนี่นะ
อืม
ไปเลยแต่เช้าพูดแล้วก็ถึงข้าวถึงน้ำชุกก็กินข้าวแต่เช้าแล้วก็ไป ไปแล้วก็แปดเก้าโมงก็มา
โดย
นั่นก็เจ้ามาว่ะ
อืม
มานี่บ่เห็นใครก็ไป
โอ้มีคนเข้ามาหาอยู่บ่แม่นี่
บางบ่ายโมง บ่สองมื้อสามมื้อแล้วบ่ได้มา
บ่ค่อยมีไผเข้ามาเนาะอืม
เลย ก็เลยว่ายันก็เจ้ามา
โอ
เราชื่อ้หยัง
อ้าวก็ถามแล้วก็
แน่
เจ้าชื่อหยังบ่
อ้าหั้นเด้ละสาวมาตลอดยังบ่จื่อ เออมันแม่นอยู่บ่อันนี้มุกดาวัน
มุกตะวัน
มุกดาวัน
มุกตะวัน
อืมก็เอื้อยแหล้วเขามาหาเจ้าทีแรกเลยนะ เฮ้ยบ่จื่อเนาะอันนี้ <laughs> เออเป็นได้ได้แม่ข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่บ่
ก็ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
เลย
อืมโดยโดย ก็คือยังแบบ คือเห็นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เฮือนซานก็ซ้ำว่าเฮือนแล้วแม่เพิ่นก็ได้ลงมานอนอยู่พี่เนาะอยู่เทิงน่ะเป็นหยังก็แม่มันรั่ว
มันฝนตกเลยย่านหลังกะสีเปิดมีหยังนี่แหละ
อื
มัน
พันเดียว
ม
หลังคาเฮือนมันก็แต่นานแล้ว
เงินจะพันเดียว
อ่า
ตั้งแต่ลงมานี่เคยฝนตกใส่บ่นี่แม่
ก็ตก
อ้าบ่เปียกบ่บ่นอนได้บ่นี่
ก็นอนได้ครึ่งหนึ่งแล้วนอนก็หันละ
โอ
ตัวนี้ก็ต้องฮือ
้ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นอนสามคนแม่ลูก
เลย บ่อยากขึ้นเทิงเฮือน
เป็นได้แม่
มันเมื่อยหัวกระไดซานนี่แหละซานมันก็อยากหัก
โอ้มันแบบว่ามีแต่แนวบ่ดีเบิดเลยเนาะเดี๋ยวแต่น้องหล้าน้อยเพิ่นนอนเทิงบ่ลูก
มันดอก เลย เลย
อื
ปัดขึ้นก็ขึ้น
ม
ขึ้นไป ฉากพื้นฉากไผ่
ไหน จับ
ฉากดอกไผ่ไม่ยั้งนี่ก็ขึ้นไปเห็นเลย
อืมแม่ไปกรอกถุงได้มื้อเท่าใดแม่
เนี่ยนี่บ่ได้ไปกอบได้ก็ได้ประมาณห้าหกร้อยนี่แหละ
แม่ อืมต่อจักพันบัดนี้
ก็ ร้อยหนึ่งก็สิบสองพัน
อืม หกสิบเจ็ดสิบพัน
ห้าร้อยก็หกสิบปลายพัน
โอ้เบิดสามคนน่ะบ่
สองเลย
สองคน
อันนี้น่ะอันนั้นน่ะบ่ได้ไปอยู่เพื่อน
อืมก็คือมื้อนี้ไปดกกาซอยเพิ่น
ได้
ไปดำนาเนาะ
ไปข่าวเขาโรงเรียนกับเพิ่นอยู่
โอ
ก็ไปกับ้ เรื่อย
โดยก็ถือว่าโอ้พุ่นน่ะเสื้อผ้าหน้าแพรก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังเปื้อนอยู่เนาะ <laughs> โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็คือเห็นนี่แหละพู้ เพิ่นซานลานแป้นเพิ่นก็ยัง ยังบ่ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้
ก็ยังคือเก่าก็ยังบ่มีผู้ใดเข้าอ่ามาช่วยเหลือทางครอบครัวน้องหล้าน้อยเพิ่น
เด้อ
<laughs>
ก็อันเอาเงินให้ตอนนั้นเขาก็ไปซื้อถ้วย มาใช้ ก็เอาเมี่ยนเอาเมี่ยนใช้เมี่ยนซอย
อืม โดย
ซื้อไปเทเล็กเทื่อหน่อยถ้วยบวงก็ได้
โดยอืม
มันเป็นเวียกเป็นงานนั่นเฮาก็บ่อยากยืมไผ
โดยแม่นแหละแม่
เฮาเป็นคนถูกแล้วเฮาบ่อยากยืม ต้องหาเงินได้แล้วก็ซื้อถ้วยบวง
อืม แม่นแม่นแม่
เป็นเวียกเป็นงานคือว่ากินดองบ่ไม่ยั้งบ่ก็ใช้แน่ของเฮาเอง
แม่นแหละ
อ่าจักหน่อยเพิ่นสิว่าว่าเฮานี่ หาเงินแล้วคือบ่ซื้อถ้วยซื้อบวง
อืมแบบบ่มีถ้วยมีบ่วงเนาะเป็นเวียกเป็นงาน
โดย โดย เราบ่ได้
<laughs> โดย
ต่อไป
อืม
นะ
ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าน้องหล้าน้อยมีน้องหล้าน้อยนำเนาะมาหาเงินซอยบ่แม่
โดย เนี่ย
อืมน้องได้ไปทุกมื้ออยู่บ่ล่ะไปดำนา
ก็
หากะไป
ดำ
เขาหากะดำ
โอ้
คนหากะดำมันบ่ได้กล้า
ไปได้จักมื้อแล้วเนาะ
ไป ไปได้ สองมื้อ
สองมื้อนี้
โดย
โอ้ <laughs> อืมยิ้มอันนี้ค่ะคือบ่ไปดอกก้านี่ฮะบ่ล่ะ
คนหากะจ้าง บอกแล้วแม่ลกบ่เป็นนะ
เราบ่เป็น
ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ผู้นี้แม่
เขา
เออจักปีแล้วนี่นะมะนาวนี่ฮะ
แปดแปดปีนี่แหละ
โอ้น้องมะนาวแปดปีแล้วเนาะ <laughs> เออ ได้เงินมาแล้วไปเฮียนน้องล่ะ
เก็บม้ຽน
เก็บเมียนให้แม่บ่
โดย
อืมโดยโดยก็มีแต่ผู้หญิงเนาะหาเงินหาคำ
เออ
ก็ค่อนข้างว่ายากยากแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเฮือนคือซ่านกันนี่แหละ คือจังพ่อแม่พี่น้องเห็นเลยเนาะ ก็คือตอนนี้ก็แม่เพิ่นก็ได้ย้ายลงมานอนอยู่หลุมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีทางอ่ายูทูบเบอร์เฮานี่แหละเพิ่นก็ได้ซื้อผ้ากระจาดมาให้ เพิ่นก็ได้นอนในนี่ก็ยังขาดแต่บ่อนนี่แหละเนาะบ่อน
ต้องมา
อ่า ขาดไผหญ้าเนาะ
หาไพ่ หาไพ่หกไพ่นี่แหละ
อืม
มันยากของชื่อแล้วมัน
โดย
มันก็ต้องอัน ทีในจักหน่อย ท่านแล้วคะแนนมันห่างแล้วก็มันหัวบ่คือหาไพ่เอง
อืม โอ้อันนี้หาซื้อเอาบ่
โดย
โอ้ในบ้านนี่ยังมีคนขายอยู่บ่แม่
เนี่ยนี่บ่มีแล้ว
โอ
มันอันนั้นแหละเดือนเจ็ดเดือนแปดมันบ่อยากมี
้ โดย
อันนั้นก็เจ้าเอามาหลอกขายแล้วมัน มันบาง
อืม
แล้วมันอยากหัว
โดย
คะแนนว่าอันเฮาแบบเฮาซื้อเป็นลูกมาแล้วเฮาไพ่เองน่ะ ภายในเฮาห่างเฮาก็ บ่หัว
อื
มันหนา
ม โดย มันก็แบบ
อันนี้มันบางเกิน
ยากยากแหน่เนาะมันมีแต่ผู้หญิงเนาะ
เลย เลย
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ค่อนข้างว่ายากยากหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีน้ำทราย <laughs> พุ่นแหละคันขึ้นไปโม่นนี่ก็หาผู้ใดซะแม่แต่เก่าคันคือขึ้นไปเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง เลย
ป้าแม่นผู้ใดขึ้นเทิงน่ะ
นี่
ป้าขึ้นเองเลยบ่
เลย
อา
โดย
เอาก็ได้มาแล้วก็
ฮะ
ขึ้นไปมุง นี่อากาศทีนี้
โอ
แล้วก็
้
เหยียบโต๊ะเหยียบหยังนี่แหละนี่นี่แล้วก็ขึ้นไปมุงแล้วก็ แบบมันอันนั้นแล้วก็ เอาหัวกระไดนี่แหละเอาหัวกระไดตัวนั้นก็มากาดตัวนี้แล้วก็ขึ้น
อื
นี่มันชุบ
ม แต่คือในนี่น่ะบ่ได้มุงแต่ใดมาบ่แม่หรือว่าแนวใด
โดยโดยบ่ได้มุงมาแต่ใดมา
โอ้ว่าฝนตกฝนหยังก็เปียกเบิดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
กาบ่เปียกปานใด
บ่เปียกปานใดบ่
โดย
โอ้
ฉะนั้นอย่าให้บักพริกเกลือไปแดก
คือสิอันนั้นแท้เนาะ <laughs> คือสิอันนั้นหลายอย่างแท้เนาะเป็นแต่ว่าเป็นน้ำเป็นในน่ะใช้น้ำเพิ่นเบิดเนาะแม่เนาะ
โดย โดยโดย ไผก็ใช้เงินนั้น
อืม ใช้น้ำเพิ่นนี่แต่ว่าเราเสียเองบ่
บ่ บ่มีเงินแล้วก็บ่ได้เสีย
เพิ่นเสียให้
เพิ่นเสียเอง
คือเรือนหลังนั้นน่ะเป็นญาติแบบใดแม่
เป็นพ่อพ่อหน้า เพื่อนน้อง
พ่อน้าคือพ่อเจ้าบ่
พ่อพ่อหน้าเนี่ย มันเป็นแบบพ่อใหม่
พ่อใหม่อันแต่ว่าขออนุญาตถามว่าเป็นผัวของแม่แบบนี้บ่
เลย
โอ้อยู่ในหั้นหั้นใด
เลย
โอ้เรือนเมลานี่บ่แม่
เลย
โอ
เพิ่นก็แม่ก็ตายแล้วก็เพิ่นก็อยู่กับลูกกับเต้าเพิ่น
้ อ้าวแหละ คือเดี๋ยวนี้หั้นเลิกกันแล้วบ่แม่
เพิ่นแม่น่ะเสียแล้ว
อืม
แม่เสียหาก็ได้สองปี นี่แหละหาก็แจกปีกายนี่ แม่ในเฮือน
แม่คือแม่ของเจ้าเองแม่นนี่บ่
เลย
โอ้
เพิ่นก็
โอ้
อันนั้นเพิ่นก็ หาก็เสียได้สองปีนี่แจกปีกายนี่
แต่แต่ว่าไผน่ะจะต่อ
ต่อมาแต่นั้น
เรือนของแม่เจ้า
เลย
โอ้แล้วก็
ห้องในก็ห้องน้ำก็ใส่น้ำเพิ่น
เป็น
แล้วน้ำก็ใส่น้ำเพิ่น
เป็นห้องอันแม่เจ้าเบิดเลยบ่แบบนี้บ่
แบบเฮือนมันเป็นเฮือนน้อง น้องรับลูกเราน่ะไปทำงานไปทำงานแล้วมันหลายคนเลยมาเฮ็ดเฮือน
อืมๆ อืม
หั้นนะ
อืม
ก็หลายคนเฮือนอันนี้
หลายคนเฮ็ดช่วยกัน
โดย
โอ้แต่ก็คือเจ้าก็อาศัยนำเพิ่นเนาะ
โดยใช้ฟืนจะไฟ
นับตั้งแต่เป็นน้ำ
แต่น้ำ โดย
ห้องน้ำ
โดยไฟ
โอ้เป็นไผ
โดย
เป็น
แล้วจะเข้าเองก็บ่มีเงิน
อืมแพงบ่แม่แพงบ่อยู่พี่
เฮาก็ ประมาณเป็นหมื่น
โอ้ก็โอเคอยู่เนาะคันมีเงิน
เลย มีเงินก็โอเค
<laughs> โดยโอ้แต่คือปัจจุบันนี้ผัด
มันแบบบ่มีเงินแล้วก็แล้วก็บ่ใช่ไว้ซื่อๆแหละ
ขอใช้นำเพิ่นเนาะ
เฮาบ่มีเงินเด้
อืมโดยโดยโดย
ได้ได้ก็อยู่ไป
<laughs> มีแต่ลำยิงเนาะมีแต่ผู้หญิงหาเงินหาคำก็อยากลำบากแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อาศัยกับเอื้อยเพิ่นหั้นแหละ
เลย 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 เลย
<laughs> หาเงินช่วยกันเนาะอืมเอื้อยเพิ่นนี่แบบว่าสติดีอยู่บ่แม่ขออนุญาตถามเด้อเนาะ
เลย บ่อยากดีปานใด แบบเพิ่นก็เว้าบ่อยากได้หั้นนะ
โอ
แบบเพิ่น้เว้าบ่อยากได้แล้วแต่กี้นะแต่แต่เพิ่นยังน้อยนะได้ประมาณได้สองมื้อสามมื้อมาหัวเพิ่นบวมเบิดอัน
เอ้าคือบวมแม่เป็นหยังน่ะ
บ่ฮู้คือกัน
โอ
แล้วก็
้
ได้ประมาณสามสี่เดือนแล้วหัวเพิ่นคืออยู่ตากล้วยอยู่นี่นี่แล้วเพิ่นเกิดมาก็คือจังซี่แล้วนี่
อืม แล้วก็บ่อันนั้นเนาะ
เออ
โอ้
ก็บ่อยากอยากคนบ่อยากเต็มร้อยหั้นนะ
อืม
หักหนึ่งข้าวได้ได้ได้น้ำได้น่าได้เบิดล้างถ้วยล้างชาม
โอ
หากเฮ็ดกินบ่อยากเป็น
้ มีแต่น้องหลาน้อยบ่ลูกเฮ็ดน่ะ
ทางละน้อยมันก็เฮ็ดไปตามภาษาเขาหั่นแหละ
<laughs> จนแล้วก็แม่เนาะ <laughs> เด้อโอ้บัดนี้หันใหญ่แล้วก็ฝึกตัวเองเด้อช่วยเหลือแม่พอมีแต่เจ้า
แนวผู้สาวนะ เลย ตามภาษาเขา
น้องเจ้าก็น้อยเอื้อยเจ้าก็บ่ค่อยรู้ปานใดก็มีแต่เจ้าคนเดียวที่ซ่อนส่วนแม่ได้
เฮ็ด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแม่เฮ็ดเองเพิ่นให้นึ่งข้าวล้างถ้วย
อืมนึ่งข้าวได้อยู่แม่นเนาะ
เลยได้
อืมโดยโดยโดย
แบบเฮาบอกให้ต้มหน่อหมอกหน่อไม้ก็ต้มได้
โอ้ไปหากบหากินอยู่บ่แม่
กบนี่หาบ่เป็นย้านกบ
โอ้
กระปูนี่ได้
ได้อยู่เนาะเออแบบไปหาเห็ดหาหอนหาหน่อไม้หน่อมันนี่เด้แม่เพิ่นไปอยู่บ่
เลย ก็ไปนำกับน้อง
โอ้โดย
ไปกับน้อง
โดยก็คืออันขออนุญาตถามเนาะแม่เนาะผัวปัจจุบันนี้แม่อันเลิกลากันแต่โดนแล้วบ่
โอ้ยผัวปัจจุบันนี่เลิกลาแต่เฮิงแล้วเลยพ่อเพิ่นก็เสียแล้วเด้
อืม
เลิกลาแต่นางละน้อยแต่อายุสามปีจนมาฮอดสิบห้าปีหาก็เห็นหน้าพ่อเทื่อนึง
อืม
คือว่าหั่นแหละ
โดย โดย โอ้ยเนาะสิว่าจั่งใด
มาเห็นแล้วก็มาสั่งลูกหั่นแหละ
จะมามาสั่งลูกซื่อๆเนาะ
โดย
อืม
แล้วก็เมื่อเสียอยู่พุ่นเพิ่นเฮ็ดงาน
โดย
มันสามสิบกว่าปีเพิ่นบอก
โอ้โดยโดยโดย <laughs> โอ้ยจักยากเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เฮือนซานลานแป้นกะ เอาจั่งใดก็มีแต่ทางเฮาก็สิได้อันน่ะขอตัวลาก่อนนะจะเอา <coughs> ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะปิดไหนเอาเงินไว้ให้น้องละน้อยเพิ่นเนาะสามพันน้องละเอาไว้ซื้ออยู่
โดย
ขอบใจเด้อ
ซื้อกินเนาะโดยบ่เป็นหยังเนาะเก็บเงินส่วนนี้ไว้ใช้จ่ายแบบจำเป็นนั่นแหละแบบ น้ำใจเนาะเล็กๆน้อยๆโดยก็ซอยซ้ำอ่าซอยตามกำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีโดยแม่บ่เป็นหยัง
โดย
<laughs> ซอยได้ตามที่อ่า <laughs> กำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้อยหลายก็บ่ว่ากันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้น้องเพิ่น
เฮ็ดเป็นบ่ หือ โดย
<laughs> ก็คือจังทุกคนเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อนซานลานแป้นบ่เฮ็ดแต่กระโปะเพิ่นก็โอ้
สาววิไลเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเบิ่งบ่อนเฮ็ดงาน
คันมุงสั่ง อืม
ไกลบ่ว่าก็บ่ไกลปานใดคะแนนว่าเจ้าสิออกไปจังซั่นเจ้าก็เลยไปเจ้าสิเมื่อทางนั้นก็มี
ใกล้
มีทาง
ทาง
อืม
ชอบทางนำแม่เนาะ
โอ้โดยโดยโดย
หลายทางอยู่ เพิ่นอยากไปเบิ่งว่าเป็นใดๆหั้นนะ
โอ้แบบเฮ็ดแต่ละมื้อหั้นบ่
โดย
คือแม่นี่ต้องไปทุกมื้อเลยแม่นบ่แม่
โดย
อืมโดยโดย
แปดเก้าโมงมา
โอ้ไปเก้าโมงตอนคืนพู้นน่ะ
ตอนกลางเว็นนี่แหละมาเช้านี่
โอ้ตอนเช้า
เลย
โอ
มันจุมเจ้ามา
้ โดย
ก็หาก็ไปบางบ่ายโมงนี่แหละ
ก็บ่ต้องอันนั้นดอกแม่ก็มีแต่มื้อใดสิเข้ามาแล้วสิโทรหาน้องหลาน้อยเพิ่นเด้อ
เลย
<laughs> โดยเอาจั่งใดทางลูกก็ขอตัวลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อกลับก่อนโดยโดยอ้าสำบายดี
ขอบคุณขอบใจ
ขอบใจเด้อ
น้องหละ ไอ้ผู้นั้น
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยน้องหละบ่เป็นหยังเนาะขอบใจหลายๆผู้นั้นเด้เป็นบ่ผู้นั้นฮะ
เฮ็ดได้ได้
เออ <laughs> โดยโดยอ้าวน่าก็ขอตัวก่อนเด้อแม่เด้อบัดนี้โดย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 
เลยเลย เดินทางปลอดภัย
โดยแม่ขอบใจหลายๆโดยโดย <laughs> โอ้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือปัจจุบันนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็ได้ลงมานอนอยู่หลุมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเฮือนหลังใหญ่นั่นก็แบบมันเป็นค่อนข้างว่าสาวมุกดาวันไปยืนใกล้ก็ หลังกะสีเปิดได้เนาะทางข้างทวนนะ เวลาฟ้าลมฝนตกก็ค่อนข้างว่ามันรั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ก็อยู่ยากเนาะ ฮุบพุ่นฮุบพี่ <laughs> ลงมาอยู่พี่ก็บ่ต่างหยังกับอ่ะอยู่เทิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไผหญ้าไผตองก็มุงยังบ่ทันแล้วเนาะ ก็ค่อนข้างว่าโอ้ยอยาก ลำบากแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขัดเขิน <laughs> โอ้ยเฮือนซานก็คือจังพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็มีแต่ผู้หญิง อยู่นำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็เลยจักสิแม่นไผส่วนไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะอันบ่มีผู้ชายเนาะพาเฮ็ดพาสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะทางเฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดแบบหม้องใดเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน ถ้าว่าทางไผ อยากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องหล้าน้อยเนาะ ทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อน้อยหลายก็บ่ว่ากันพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน้ำใจเล็กๆน้อยๆอ่ะท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกราบ อ่าขอบบุญขอบคุณสำหรับคนใดที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้สมุกตะวันตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันเด้อโดยถ้าผิดพลาดประการใดคำเว้าใดที่บ่ อ่ารู้หรือว่าความรู้บ่เท่าถึงการทางเราก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี